Come มานี่ มานี่เร็ว Come มาดู มาดูตรงนี้ จะให้ดูน้องโซเฟีย น้องโซเฟีย Come โซเฟีย Come here เดินมาตรงนี้ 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 สวัสดีค่ะ หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะหรือยังคะ ไหน อย่าดึงอันนี้ลูก โอเค แก้มแดง บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค เขาเป็นสาวแล้ว เขาไม่อยากให้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มา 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 บ่ได้แต่งหน้าคือเก่าแล้วค่ะ <laughs> สิพามากินตำบักม่วงนี่นี่ โอ้ย ลูกก็บ่สบาย น้องโซเฟียบ่สบายค่ะ วันนี้วินนี่โดดเรียนไปหาซื้อผักนะคะ โดดเรียนชั่วโมงหนึ่ง ไปหาซื้อผัก ซื้อไอ้กุ้งอะค่ะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่มีเวลาไปซื้อนะ เพราะว่าพอเลิกเรียนมาก็ต้องไปรับลูกจังซี้นะ แซ่บ อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้อง วินนี่บ่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลา เวลากินข้าวยังจะไม่มีเลย มีพี่น้องบางคนบอกว่า โอ้ เดี๋ยวนี้คลิปพี่วินนี่ไม่เหมือนแต่ก่อน ไม่อลังการดูแบบ แม่นอยู่จ้ะ มันบ่มีเวลานะลูกหล่า พี่วินนี่ก็สิเฮ็ดคลิปออกมาแบบแนวบ้านๆ จังซี้แหละเนาะ บ่ได้เลิศหรูอีหยัง <laughs> เฮ็ดออกมาพอไปพี่น้องคิดฮอดซื่อๆ นะ เมื่อก่อนมันบ่ได้ไปเรียนบ่ล่ะ มันก็มีเวลาแบบแต่งโตไปหาซื้อของ เวลาว่างมันหลาย พอลูกไปโรงเรียนก็สิมีเวลาว่างเฮ็ดคลิปจัดเต็มนะ แต่เดี๋ยวนี้มันแบบบ่ได้คือแต่เก่าแล้วค่ะพี่น้อง แยกร่างบ่ถืกนะแหม นี่แหละ ก็สิแบบประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็มีหลายช่องที่แบบว่าเขาจัดตรงจัดเต็ม ช่องน้องเวิร์น ช่องสาวเลยจังซี้นะ เขาก็ไปเลือกเบิ่งกันได้พี่น้อง ที่วินนี่ทำนี่ <laughs> เอาจริงๆ อุ้ย สามีโทรมา แป๊บนึง <laughs> สามีโทรมาพอดี เอาจริงๆ สามีก็ไม่อยากให้ทำนะ นางอยากให้เอาเวลาไปอยู่กับลูก ไปเรียนหนังสือ บ่ต้องมาโฟกัสกับการตอบคอมเมนต์หรือว่าอหย่างจังซี้ แต่ว่าวินนี่ก็บ่อยากถิ่มจุดตรงนี้ไปเนาะ แบบ ก็จะมาพอให้หายคิดถึง ปัว แต่ว่าคันอันคนใดแบบเบื่อหรือว่าแบบ โอ้ย คลิปพี่วินนี่มันบ่ได้อลังการคือแต่ก่อนแล้วเนาะ คันคิดว่าเจ้าของอันมันบ่คุ้มที่เข้ามาเบิ่งก็ <laughs> นั่นล่ะค่ะ อย่างที่บอกนะ มีหลายช่อง ช่องบ่าวเฒ่าบ่าวหยังซี้เนาะ ที่เขาเจ้ากินแบบจัดเต็มนะ เมื่อก่อนสมัยท้องไม่ได้เลี้ยงน้องโซเฟีย ผัวไปทำงาน สมัยอยู่จีนนะ มีเวลาหลายค่ะ ก็มียูทูบนี่แหละ พอได้เป็นหายเหงาเนาะ แต่ทีนี้พออะไรอะไรมันเปลี่ยนไป พอเรามีลูกมีเต้า เราไปเรียนหนังสือนะ มันบ่มีเวลาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับคนเพิ่นที่เข้าใจวินนี่เนาะ วินนี่หายไปเป็นเดือนอีหลีเด้ บ่ได้เฮ็ดคลิปนะ บ่ นี่แหละ ยาก จริงๆ จะไม่ทำก็ได้นะ คลิปที่อัปโหลดไว้หลายคลิปนะ ก็บ่เอาลงค่ะ มีอยู่สองสามคลิปแหละ คิดว่ามันบ่โอเคก็บ่เอาลง อัปโหลดแบบว่าเป็นส่วนตัวนะแม่ บ่ได้เผยแผ่สาธารณะ ถ้าลงก็ได้ตังค์แหละ แต่ว่าไม่เอาลง ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ค่อยอลังการเท่าใด นี่ก็ว่าสิบ่อัดแล้วล่ะ แบบว่า แต่ผู้ใดมักแบบแนวบ้านๆ นี่แหละ บ่ได้เลิศหรูอิหยังกะ นั่นแหละ แวะเข้ามาเบิ่งกันได้เนาะ บ่มักกะผ่านแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง มีน้องอันคนหนึ่ง <laughs> ผิดหวังในตัวพี่วินนี่มาก <laughs> เฮ้ย ลูกหละเอ่ยก็บ่มีเวลาปานนั้นเนาะ อยากมีเวลาหลายๆ สิเฮ็ดคลิปดีๆ บักม่วงน้ำดอกไม้คือบ่ส้ม โลละ 14 ยูโร 14 ยูโรเป็นเท่าไหร่วะ <coughs> ลูกหนึ่งเคิ่งโลนะ บักม่วง กันก่อน ครึ้มเบอร์ลินน่ะ อากาศเน่าฝนตกเป็นอาทิตย์เลย แดดบ่มีเลยค่ะ มันถึงจุดอิ่มตัวด้วยแหละทำ YouTube เมื่อก่อนมันบูมมันได้เงินอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง ก็สิผุดๆโผล่ๆเนี่ยเด้อช่วงนี้เด้อ บางช่องเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพแบบว่าเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆเนาะอย่างช่องสาวเลยช่องน้องเวิน ช่องเขาโตเร็ว เขาใส่ใจเขาจริงจังเนาะ อันนี้ช่องอย่างเฮานี่มันแบบว่า <laughs> กิ๊กๆก๊อกๆ เป้าหมายอันวินนี่ก็คือนั่นแหละเฮ็ดใบขับขี่ กับ มันก็อยากบอกภาษาบ้านเขามันได้เนาะ มันยังไง หาเหตุการณ์เฮ็ดงานได้ นั่นคือเป้าหมายของเรา YouTube นี่มันเป็น อะไรที่แบบเสริมแต่เราไม่ได้แบบ จริงจังกับมันเท่าไหร่ไง <laughs> เฮ็ดเล่นๆหัวๆเป็นสั่นละพี่น้อง ผัวก็โทรมาโอ้ ปู ทุบนะเนี่ย อะไรลูกมาหาแม่ตรงนี้เร็ว คำเพมานี่มานี่คำมาดูนี่ มาหาแม่ตรงนี้มาดูตรงนี้แบบป๊าป๊าโทรมาครับ มานี่มานี่เร็ว ครับมาดูมาดูตรงนี้ จะให้ดูน้องโซเฟียน้องโซเฟียมานี่มานี่เร็วครับเนี่ยมาดูอันนี้มาดูอันนี้มาดูอันนี้ครับ เร็วมีคนอยากเห็นหนูอะค่ะ พี่ป้าน้าอาอยากเห็นหนูนะเร็ว มาหาแม่ก่อนเร็ว ไม่สบาย น้องโซเฟียไม่สบาย มาหาแม่หน่อยเร็ว ป๊าป๊าโทรมาแม่ยังไม่ได้รับสายเลยนะ งั้นมา say hello พี่ป้าน้าอาก่อนมานี่เร็ว มาเลยค่ะมาดูนี่เนี่ย Come โซเฟีย come here เดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ สวัสดีค่ะหนูโตเป็นสาวแล้วนะคะสวัสดีค่ะหรือยังคะ ไหน อย่าดึงอันนี้ลูก โอเค แก้มแดงบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอเค เขาเป็นสาวแล้วเขาไม่อยากให้ถ่ายเขา โอ้ย บอกกลับไปกลับมาอยู่ อยู่นี่ก็ได้ <laughs> เมนส์สิมาพี่น้องเอ้ย ประจำเดือนจะมาอารมณ์จะสวิงหน่อยนะคะ จักยามใดลูกสิใหญ่เนาะ อยากให้ลูกมานั่งกินนำ ว่าสิต้มข้าวปุ้น อันนี้คือข้าวเที่ยงวินนี่นะ กี่โมงแล้ว Alexa, what time is it? บ่มีนาฬิกา Alexa, what time is it? บ่เว้านำลี Alexa เงียบ น่าจะ 5 โมง บางคลิปที่วินนี่เอาลงกะบ่ได้เงินเด้ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ เอาเพลงเอาอิหยังใส่ ก็ยังคลิปไปเที่ยวอะ ก็บ่ได้เงินเด้พี่น้อง แต่เฮาก็อยากเอาลงให้ผู้เพิ่นฮัก ผู้เพิ่นคึดฮอดเฮาอั่นเบิ่งน่ะแหม บางคนก็หลังไมค์ โอ้ พี่วินนี่เจ้าคือหายไปโดนแท้ คึดฮอดจั่งซี้นะ นั่นแหละค่ะ ผู้เพิ่นฮักเฮา ผู้เพิ่นอิหยังก็ยังคอยยังรอเฮาอยู่เสมอมานี่แหม <laughs> มีตนเขาเจ้าเนาะ อยู่ดีๆ ก็หายผุดๆ โผล่ๆ เนาะ แต่ผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจล่ะค่ะ ไอ้วินนี่เรียนช่วงนี้มันยาก แซ่บๆ ตำบักม่วงกินกับผักขา กุ้ง อ่ะ วันนี้ไปซื้อแต่ผักนะ ก็ได้ปูมาด้วยแหละ แต่ว่าเน้นผัก เบิดไป 90 ยูโร <laughs> เกือบ 3,500 เฉพาะผักนะพี่น้อง ผักมันแพง ได้สตอมา ได้ชะอมมา ได้ผักพายมาพร้อม เดี๋ยวสิตำบักหุ่ง ตำกุ้งสดใส่ปูเนี่ยกิน อยากกินของเปรี้ยวๆ ครึ้มฝนสิตก มีแต่คนโทรมาเลย ผัวก็โทรมา น้องเมย์ก็โทรมา เดี๋ยว ปึ้งกับแม่ พี่วินนี่กินก่อน มืด แล้วไฟที่ห้องก็เป็นสีส้มด้วย อันนั้น ฝนตก น้องโซเฟีย ฝนตกค่ะ แซ่บผักปู เดี๋ยวเอาไว้มื้อที่โดดเรียน ที่อยากเฮ็ดคลิปอีหลีนี่สิแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว ให้เฮ็ดจัดให้มันอลังการไปเลย มันต้องมีบ้างแหละวันโดดเรียน ถ้าไม่โดดนี่ไม่มีเวลา ขนาดวันนี้อยากกินกุ้งไง อยากกินปู อยากกินไง ต้องโดดเรียน โดดเรียนไปซื้อแล้วก็ฟ้าวกลับ นั่งรถไฟมาชั่วโมงหนึ่งนะ มาฮอดบ้านก็ไปรับลูกพอดี ดำ เบิร์นหมดเลยนะผิว นี่อาบแดดมา เนี่ยค่ะ ชีวิตจริงจั่งซี้พี่น้อง หน้าปวกๆ จั่งซี้ล่ะ ถ้าแต่งก็งามอยู่ ถ้าบ่แต่งก็จั่งซี้ล่ะ เดินผ่านกระจกยังตกใจตัวเอง แต่ว่าก็เป็นตัวของเจ้าของนี่แหละ บางทีถ่ายรูปออกมาใส่แอปหลายๆ ก็อยากอายเจ้าของอยู่เด้ โอ้ ถ้าเห็นคนมาเห็นเจอตัวจริงก็สิบ่ตกใจวะ <laughs> ใส่แอปหลายนะ ใส่ฟิลเตอร์ ใส่หยังซี้นะ แต่นี่หน้าจริงเลยนะ <laughs> กล้องสด บ่มีฟิลตงฟิลเตอร์อิหยังทั้งนั้นค่ะ พี่น้องเอ้ย ตก อากาศแบบนี้แหละทำให้คนเป็นไข้เป็นหวัด รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อ้าว ป๊าป๊ามาเปล่าวะ ดูอะ เอารีโมทมาให้แม่มา ให้แม่เปิดให้ มันดับอ่ะ แล้วหนูเอามาให้แม่หน่อย แม่ก็บอกเอาจานมาใส่ดีๆ เนาะ อุญุอาญา โอเค แม่ยังกินไม่อิ่มนะ ข้าวตะเบา จะตัดออกอยู่นะเนี่ย พูดเยอะเกิน เอารีโมทมาให้แม่ลูกมาเร็ว แม่โทรกลับหาป๊าป๊าก่อนนะ ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกยากยากลูกละ ฝนก็ตก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ